พระราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติและราชบัลลังก์ พระราชพิธีที่สืบเนื่องยาวนานมาตั้งแต่สมัยอยุธยา พระราชพิธีที่พระมหากษัตริย์ทรงกระทำเป็นแบบอย่าง ถึงความรักที่มีต่อชาติและปวงชน วันนี้กับรายการที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ เราจะมาทำความรู้จักกับพระราชพิธีนี้ให้มากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 1051 พระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา เป็นพระราชพิธีเพื่อดื่มน้ำที่เสกแล้ว เพื่อที่จะสาบานตนว่าจะซื่อสัตย์ไม่คดโกงและจงรักภักดี ไม่เฉพาะแต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น แต่ยังต้องจงรักภักดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง อันเป็นแผ่นดินเกิดของตนเองอีกด้วย สำหรับเรื่องของความซื่อสัตย์นี้ คนในสมัยโบราณถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะข้าราชการไทย ทุกผู้ทุกคนและผู้ปฏิบัติถวายงานรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประเทศชาติบ้านเมือง ในรูปเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ขึ้นดำรงตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมารในวันที่ 28 ธันวาคม 2515 ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาขึ้น อันเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีสถาปนา และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร ทรงร่วมดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา ร่วมกับผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีในครั้งนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารได้ทรงมีพระราชดำรัสถวายสัตย์ปฏิญาณต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ความว่าจะทรงรักษาเกียรติยศและอิสริยศักดิ์ที่พระราชทานไว้เสมอ จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อตรงต่อประชาชน ตราบเท่าชีวิตและร่างกายจะหาไม่